สวัสดีครับวันนี้ชาวนาวันหยุดครับมาอยู่ที่ อำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์นะครับ เรามาอยู่ที่ตำบลท่าไม้นะครับ ที่นี่ก็มีการเพาะกล้าต้นเดียวนะครับ สำหรับใช้กับเครื่อง planting marker นะครับหรือว่าเครื่องตีตารางปลูกนะครับ ก็มาดูนะครับถาดหลุมหนึ่ง ก็จะมีอยู่ประมาณ434หลุมนะครับ ก็จะ มีอยู่434ต้นนะครับ เรามาดูใกล้ๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะลองถอนต้นกล้าดู อันนี้ก็เป็นต้นกล้าที่เราถอนขึ้นมานะครับ หลังจากที่เราตีตารางปลูกแล้วนะครับด้วย planting marker เราก็จะใช้ การถอนต้นกล้าออกจากถาดหลุมนะครับสำหรับทำการปักดำซึ่งจะทำให้ ทำงานได้สะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับและที่สำคัญเนี่ยรากข้าวก็จะไม่ช้ำลงนาก็จะสามารถโตต่อเนื่องได้เลยนะครับ ก็อันนี้เป็นแนวทาง สำหรับการทำนาในพื้นที่ ที่ไม่มากแล้วก็สามารถใช้แรงงานในครอบครัวทำได้นะครับ แล้วก็การเพาะกล้านะครับเราก็เพาะบนพื้นที่แห้ง นะครับก็จะทำงานได้สะดวกนะครับ ดูอย่างตรงนี้นะครับ พื้นที่ตรงนี้เพาะกล้าต้นเดียวนะครับไร่หนึ่งใช้แค่500กรัมนะครับหรือว่าครึ่งกิโล ลองดูพื้นที่ตรงนี้นะครับว่าทำนาได้ทั้งหมดกี่ไร่ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางในการลดต้นทุนในการทำนานะครับลดการใช้เมล็ดพันธุ์ด้วยการจัดระเบียบการปลูกข้าวนะครับ